เขาสิจิกหัวก็ให้จิกเบิ่งดู โอ้ย มักแนวนี้เนาะเจ้าเนาะ สามีเจ้านี่ ผู้เป็นภรรยาก็มักแนวนี้ ผู้เป็นผู้สาวผู้สาว อาจสิยังบ่ทันว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ยังคบหาดูใจกัน อันนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วจิกหัวกันจั่งซี้ อืม แล้วก็ไพ่สิบถ้วยขึ้น เออไพ่สิบเหรียญขึ้นก็น่าว่าสิพอแล้วเนาะจ้ะเนาะหยุดไพ่ใบนี้ อือ ก็ความรักทุกคนบ่ว่าสิเป็นคนมีคู่หรือคนบ่มีคู่สิสุขสมหวังทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ ไพ่สิบเหรียญขึ้นก็ได้ เออ มีเงินมีทองมีเพราะว่ามีงานก็มีเงินมีทองกันอยู่แล้ว มีเงินคำกำแก้วกันได้ใช้ได้สอยก็พากันไปฮันนีมูนนี่เด้อจ้ะเด้อที่ตากอากาศก็ได้ เอ่อ ที่หม้องเจ้าเคยไปเคยคบกันก็ได้ หากผู้ที่เอ่อผิดใจกันก็ซื้อดอกกุหลาบมาง้อแหน่จ้า หรือว่าพาไป เอ่อหม้องใดก็ได้ที่เพิ่นเคยไปก็ได้จ้า อืม ก็คือสิบ่มีอิหยังแล้วล่ะ หากผู้ใดมักการอ่านไพ่ข้อยก็ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ อาจสิอ่านเอ่อเว้าบ่ค่อยคล่องปานใดแต่ว่าข้อยก็พยายามอ่านให้ ให้มันได้ล่ะจ้า เออ เอ่อ หากผู้ใดมักการอ่านไพ่ข้อยก็มักฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งให้นำเด้อจ้าเด้อ ติ๊งติ๊งติ๊งกระดิ่งก็เลย อ้าวสวัสดีจ้า เอาหนังสือหนังสือเอ่อบ่แม่นหนังสือเว้าว่าหนังสือสมุดสมุดเด้อจ้าเด้อ เอาส่ำนี้ล่ะจ้า